ตอนรับเข้าสู่ช่องของเซียมบูบอลเต็งนะครับทุกคนครับผมวันนี้ฟุตบอลเนี่ยเบาๆแค่สามคู่นะฮะก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มไปละกันครับแต่ก่อนอื่นไปดูผลเมื่อวานที่หน้า YouTube กันสักหน่อยนะครับคู่แรกเนี่ยอตาลันตาชนะ หกหนึ่ง ครับผมให้อยู่ต่อลูกครึ่งควบสองคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ถัดมาเนี่ยให้อยู่รองพาเลตลูกควบลูกครึ่งครับผมอาร์เซนอลชนะ สามสอง อันนี้กินครึ่งนะครับคู่ที่สามให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคาหนึ่งลูกถ้วนครับผมนิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง กินเต็มครับคู่ที่สี่เนี่ยให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาหนึ่งลูกถ้วนนะครับหงแดงชนะ สองหนึ่ง คู่นี้เจ้าไปนะฮะ คู่ที่ห้าครับผมให้อยู่ต่อโรม่าราคาลูกครึ่งนะครับจบ สี่หนึ่ง กินเต็มนะครับคู่ที่หกให้อยู่รองบาเลนเซียราคาปอปอนะครับคู่นี้จบ หนึ่งหนึ่ง กินครึ่งฮะและคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายให้อยู่รองราโยบาเยกาโนครึ่งลูกนะครับจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้กินเต็มนะครับนั่นเท่ากับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไม่มีโดนเลยสักตัวนะมีแต่เจ้ากระเจี๊ยะทั้งเจ็ดคู่นะครับก็หวังว่าจะ happy กันนะทุกคนนะและก็ขอยินดีด้วยนะกับท่านที่ทายผลสกอร์ถูกนะครับผมไม่รู้มีหรือเปล่านะเออแต่ถ้ามีก็ยินดีด้วยแล้วกันครับและก็เหมือนเดิมครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ยังคงมีให้กับทุกท่านเช่นเคยนะครับสามคู่วันนี้ทายสกอร์ให้ถูกต้องครับรับไปเลยนะครับผมถ้าเกิดทายถูกทั้งหมดนะฮะ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี นะครับคู่ปลอบใจวันนี้ไปบิ๊กแมตช์เลยครับสเปอร์กับแมนยูตอนตีสามตรงนะครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจรสามร้อยบาทสำหรับ วี ไอ พี นะครับผมก็ยังไงร่วมสนุกกันได้ละกันใครยังไม่ได้สมัคร วี ไอ พี ครับอยากคุ้มทักมาหาผมและแอดแอปบอลแปดสิบแปดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะกับข่าวสารดีๆจากช่องผมเซมบูมอนเต็งนะฮะ คู่แรกครับผมเวลาเที่ยงคืนตรงฮะเราไปดูศึกฟุตบอลลีกาโปรตุเกสกันนะครับนาซิยองนาวครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบนฟิก้าครับ ทางฝั่งของนาซิยองนาวเนี่ยเจ้าทีมปัจจุบันเนี่ยปิมๆนะฮะเกือบจะอยู่ในโซนตกชั้นครับสิบสามนัดมีสิบสองคะแนนยิงแปดเสียสิบเจ็ดประตูได้เสียติดลบเก้าลูกนะครับซึ่งในขณะนี้พวกเขาเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดเป็นอันดับสองลีกนะฮะขณะที่ทางฝั่งของเบนฟิก้าครับสิบสามนัดผ่านมามีสามสิบสองคะแนนนะฮะยิงสามสิบสองเสียแปดครับประตูได้เสียบวกอยู่ถึงยี่สิบสี่ลูกเลยทีเดียวและถึงณขณะนี้พวกเขายังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกอีกต่างหากนะครับและแข่งน้อยกว่าสองทีมข้างบนอย่าง Sporting Lisbon แล้วก็ เอฟ ซี Porto อีกด้วยนะถ้าวันนี้เก็บสามคะแนนได้ซึ่งควรจะเก็บได้นะพวกเขาก็จะแซงปอร์โต้ครับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงทันทีซึ่งถึงแม้ว่าสองเกมหลังสุดในทุกรายการของเบนฟิก้าเนี่ยจะจบลงงานเสมอทั้งหมดนะครับแต่พูดถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าเหนียวใช้ได้เลยนะเจ็ดนัดหลังสุดในชนะห้าเสมอสองนะฮะยังไม่แพ้ใครเลยขณะที่นาซิยองนาวทีมเจ้าถิ่นเนี่ยฟอร์มไม่นิ่งอยู่แล้วนะครับแพ้ชนะเสมอว่ากันไปเรื่อยแต่เกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโมราเนเซ่มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะสำหรับทีมนี้นะครับผมและเบนฟิก้าเองเนี่ยฤดูกาลก่อนเจอกับนาซิยองนาวครับไม่ได้เก็บเหย้าเยือนนะฮะเกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง ก็จริงแต่เกมเหย้าในเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับต้องบอกไปก่อนว่ายังมีสะดุดเสมอให้เห็นอยู่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับถ้านับแค่เฉพาะสถิติในรังเหย้าของนาซิยองนาวอย่างเดียวเบนฟิก้าครับห้านัดหลังสุดบุกมาชนะได้ทุกเกมครับผมซึ่งทางฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้านะครับก็ จะนำมาโดยนักเตะมากมายครับที่เป็นระดับซุปตาของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางทีมชาติตุรกีอย่างโอคุนคุกชูนะฮะหรือว่าจะเป็นคาเรมอักเทอร์โคกลูวันนี้ก็เล่นดีมากๆนะฮะอังเคิลดิมาเรียครับจอมเก๋าวัยสามสิบหกปีวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันขณะที่กองหน้าณขณะนี้เนี่ยใช้ประจำเลยคือวากิลิสพัฟลิดิชนะครับกองหน้าทีมชาติกรีซที่เพิ่งจะซื้อมาจากอาเซตอักมาในค่าตัวสิบแปดล้านยูโรรวมถึงตำแหน่งอื่นๆด้วยครับซึ่งค่อนข้างมั่นใจเลยว่าทางฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้าเนี่ยจัดชุดใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่านี่มันเป็นฟุตบอลลีกนะขณะที่นาซิยองนาวครับผมก็ยังเป็นชุดเดิมๆนะซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะแต่หลักๆเลยตัวที่น่าสนใจก็คงเป็นตัวบราซิเลียนครับ ที่ย้ายมาจากอินเตอร์นาซิองนาลฤดูกาลนี้ล่าสุดก็คือมาติอุส ดีแอสนะฮะซึ่งคู่นี้เอาจริงๆคงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันเยอะนะครับผมก็คงต้องบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยดูเหนือกว่าเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นนะฮะ ศักยภาพทีมครับทุกอย่างเหนือกว่าหมดยกเว้นแต่ทางด้านของนาซิยองนาวเนี่ยเล่นในบ้านเท่านั้นเองนะแต่ถ้าถามว่ารอดไหมก็ต้องบอกว่ารอดยากนะครับถึงแม้ว่าสามเกมยาวหลังสุดของนาซิยองนาวเนี่ยจะไร้พ่ายก็ตามนะฮะชนะสองเสมอหนึ่งครับแต่มันก็ไม่ได้เจอทีมรักใหญ่อย่างพวกสปอร์ติ้งลิสบอนเบนฟิก้าอะไรพวกเนี้ยดังนั้นวันนี้น่าจะเป็นตัวบทพิสูจน์แหละว่าพวกเขาพร้อมมากแค่ไหนกับการเจอทีมระดับหัวตารางในบ้านตัวเองนะครับแต่ต่อให้เต็มที่จริงจังแค่ไหนครับถ้านะเบนฟิก้ามาได้สภาพทีมที่พร้อมครับแล้วก็ อ่าเป็นจังหวะที่นักเตะไม่ได้ฟอร์มตกลงไปอ่ะผมพูดตรงๆครับไม่มีทางจะยันอยู่ได้เลยจริงๆฮะเพราะนาซิยองนาวเนี่ยยังมีปัญหาหนักมากๆในเรื่องของเกมรุกนะครับผมพวกเขาเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้พวกเขาจะมาเปิดเกมแรกไม่ได้นะต่อให้ต้องอ่าเล่นในบ้านก็ตามนะครับผมก็คงต้องเล่นรับกลุ่มไว้ก่อนแหละเพราะเจอแบบเบนฟิก้าที่มีอาวุธหนักมากมายนะฮะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับด้วยความที่นาซิยองนาวเนี่ยได้ เล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมแล้วฤดูกาลนี้เอาตรงๆฟอร์มในบ้านเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะฮะถ้าจะพลาดท่าคือพลาดท่ากับทีมใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยมองว่าดูแล้วเนี่ยด้วยอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเกือบเกือบสองลูกเลยนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าอืมนาซิยองนาวน่าลงทุนมากกว่านะคือได้เล่นในบ้านครับแล้วช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นเป็นระยะระยะด้วยยกเว้นเกมเยือนนะฮะเอาว่าเบนฟิก้าเนี่ยเก่งในบ้านครับแต่นอกบ้านไม่เท่าไหร่นะฮะเชื่อว่าวันนี้น่าจะเล่นรับคุมเก็บสามคะแนนไว้ก่อนนะครับผมอัตราต่อรองเปิดมาอยู่ที่ทางฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้าต่อลูกครึ่งครบสองนะครับผมว่าแพงไปหน่อยนะคู่นี้ขอเชียร์เจ้าถิ่นแล้วกันนาซิยองนาวเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดนะครับ คู่ถัดมาบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยนะครับไปดูศึกฟุตบอลคาราบาวครับเวลาตีสามตรงนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมโดยรอบที่แล้วครับสเปอร์เนี่ยผ่านของแข็งอย่างแมนซิตี้มาได้ครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่แมนยูครับเปิดบ้านถล่มไลสเตอร์ซิตี้ไปห้าประตูต่อสองเลยนะครับผมถือว่าสายโหดเลยทีเดียวแต่ฟอร์มของแมนยูยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับยกเว้นสองเกมหลังสุดครับที่พวกเขาเนี่ยทำได้ดีชนะคู่แข่งรวดเลยนะครับบุกเยือนชนะเพลเซ่น สองหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยบุกเยือนชนะแมนซิตี้ ในเกมล่าสุด สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่สเปอร์เองเนี่ยก็ไร้ชัยชนะมาถึง หกเกมติดต่อกันนะครับห้าเกมติดต่อกันขออภัยจนกระทั่งถึงเกมล่าสุดนี่แหละที่เพิ่งจะเอาชนะได้ก็คือบุกไปชนะเซาแธมป์ตันได้นะครับผมด้วยสกอร์เละเทะถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวฮะส่วนตัวเจ็บวันนี้เซตเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับท็อตแนมสเปอร์ยังคงไม่มีตัวรุกอย่างริชาร์ลิซอนที่บาดเจ็บอยู่นะครับผมผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอเองนะฮะมือหนึ่งก็ยังคงเจ็บอยู่ด้วยเช่นกันครับเซนเตอร์ฮาฟคู่อย่างคริสเตียนโรเมโรกับฟานฟานเดอร์เฟนนะฮะ วันนี้มีโอกาสสูงที่จะไม่ได้ลงสนามด้วยกันนะครับโอ้ เยอะเลยฮะเบนเดวิสเองก็เจ็บนะครับผมขณะที่แมนยูตัวเจ็บเนี่ยเริ่มหายไปเป็นระยะระยะครับจนเหลือแค่สองตัวก็คือลูกชอกับทางด้านของเมสันเมานะครับขณะที่นูแซมมาซาราอุยเนี่ยรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าแมนยูจะนำทัพมาโดยทางด้านของรามอสฮอยลุนนะครับผมอามาเดโรแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันส์นะครับหลายๆตัวเริ่มจะเล่นดีเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมในฤดูกาลก่อนสเปอร์ทำได้ดีกว่านะบุกมาเอาชนะแมนยูได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแต่ถ้ามองภาพรวมจริงๆเลยก็แน่นอนแมนยูยังไงก็ยังคงเหนือกว่าอยู่ดีนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเป็นบอลถ้วยครับเพราะฉะนั้นการจัดทัพเนี่ยบอกตรงว่าคาดการลำบากซะเหลือเกินนะครับสเปอร์เองผลงานก็ไม่ได้ดีในฟุตบอลคาราบาวครับด้วยเช่นเช่นเดียวกับแมนยูก็ผลงานไม่ค่อยดีเหมือนกันแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังพยายามทำดับในลีกให้ดีด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูเนี่ยน่าจะสู้กับท็อตแนมสเปอร์ได้แบบสูสีสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมุมจะแพ้ถือว่ายากนะครับมีโอกาสจะพลิกชนะได้ด้วยซ้ำไปนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยสเปอร์เจ้าถิ่นต่อปอปอครับก็ถือว่าต่อตามทรงเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่นนะฮะแต่ผมว่าแมนยูเอาอยู่วันนี้จบเสมอครับแล้วก็กินครึ่งไปแล้วกัน สำหรับแฟนของแมนยูนะฮะคู่นี้ขอเลือกรองทางฝั่งทีมเยือนแล้วกันนะฮะในราคาปอปอครับเชื่อว่าเสมอกินครึ่งได้คู่นี้ไม่เสียแน่นอนนะครับปิดท้ายที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนอีกหนึ่งคู่นะครับตีสามตรงครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่นะฮะโดยรอบที่แล้วครับอินเตอร์มิลานไม่ต้องแข่งนะเก็บพาสก็มาแข่งรอบนี้เลยขณะที่อูดิเนเซ่ครับเล่นในบ้านแล้วก็เอาชนะซาแลนิตาน่าไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะฮะอันนี้รอบก่อนนะแต่ผลงานอูดิเนเซ่ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะหนักไปทางเน่านะครับผมเพราะว่าผลงานนะตอนนี้พวกเขาห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะคู่แข่งได้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามเกมนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านเพิ่งจะโดนนาโปลีเนี่ยบุกมาบอมคาถิ่นเลยหนึ่งต่อสามครับส่วนอินเตอร์มิลานครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปชนะลาซิโอได้หกประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาฟอร์มคือแบบโอ้โหมาโคตรดีเลยสิบกว่านัดหลังสุดนี่อินเตอร์มิลานมีแพ้เกมเดียวครับคือบุกไปแพ้เลเวอร์ในฟุตบอลยุโรปนะศูนย์ต่อหนึ่งนอกนั้นนี่เขียวปื้ดนะชนะเกือบทุกเกมฮะแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันไปแล้วหนึ่งเกมนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนกันยาครับเป็นอินเตอร์บุกไปเอาชนะอูดิเนเซ่ได้นะฮะสามประตูต่อสองครับแล้วก็เจอกันสี่ครั้งหลังสุดอินเตอร์ชนะทุกเกมฮะซึ่งใน part ของงูใหญ่นะครับวันนี้อาจจะมีการปรับทัพบ้างเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากเป็นฟุตบอลถ้วยครับอย่างเช่นแผงเกมรับครับอาจจะมีเอาทางด้านของยานบิเซกเนี่ยลงสนามมาแทนบ้างรวมไปถึงแผงเกมรุกครับผมที่เมดิตาเรมี่นะครับกองหน้าทีมชาติอิหร่านอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยก็ ปีโอเตอร์ซิลินสกี้เนี่ยรวมถึงคาร์ลอสอากุสโตครับมองแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้อ่าเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับผมอันนี้พูดถึงแผงกลางนะขณะที่ตัวหลักๆบางตัวครับอย่างฮาคานชาโนกลูนะฮะเอนริกมากิตยานหรือว่าลาโตโรมาติเนสครับรวมไปถึงสเตฟานเดอร์ฟรายก็ยังน่าจะลงสนามอยู่นะคือเป็นชุดผสมนะครับว่าอย่างนั้นของทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับเช่นเดียวกับทางด้านของอูดิเนเซ่ครับแต่ว่าอาจจะเป็นชุดใหญ่แบบเกือบเกือบใหญ่เลยล่ะนำโดยทางด้านของฟลอเรนชาวินนะครับผมที่แมตช์ล่าสุดเล่นดีมากๆรวมไปถึงเจสเปอร์คอสตอมแล้วก็ทางด้านของเยอร์เกนเอเคียวคัมด้วยนะครับผมแต่แหมนาทีนี้พูดยากนะฟอร์มแบบนี้ก็ไม่รู้จะสู้อินเตอร์มิลานยังไงครับเนื่องจากว่าทางฝั่งอินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นเนี่ยดูดีเกินไปครับโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เนี่ยเกมในบ้านของพวกเขามีพลาดท่ากับเอซีมิลานครับซึ่งก็คือบ้านเดียวกันอ่ะแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองครับนอกนั้นเนี่ยชนะเกือบทั้งหมดนะมีเสมอแค่เกมสองเกมเท่านั้นครับคือเกมในบ้านเนี่ยโหดเกินไปขณะที่อูดิเนเซ่เนี่ยเกมเยือนเพิ่งจะมีมาชนะคู่แข่งได้นัดล่าสุดเองที่บุกไปชนะมอนซ่านะครับที่ผ่านมานี้ก็โอ้โหแพ้กระจุยฮะยิ่งการบุกมาเยือนอินเตอร์มิลานที่จูเซเป้เมียซ่าแห่งนี้ครับไม่ต้องสืบเลยครับเจ็ดครั้งหลังสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับอินเตอร์มิลานชนะได้กลิ้งเกลี้ยงเลยฮะเราอย่าคิดว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยจะทิ้งถ้วยเข้าไปอิตาเลียนะผมบอกเลยเอานะครับผมเขาเอานะฮะดูแล้วช่วงหลังอูดิไม่ไหวนะครับผมค่อนข้างจะทำแต้มหล่นลงไปเยอะในฟุตบอลลีกครับแล้วก็ฟอร์ม drop ลงไปมหาศาลจริงๆยิ่งเกมเยือนยิ่งยิ่งแบบ ยิ่งแบบไปใหญ่อ่ะอ่ะคู่นี้อินเตอร์เล่นในบ้านครับต่อแพงนิดนึงลูกครึ่งแต่ผมว่าน่าจะมานะยังไงน่าจะยิงขาดอยู่ครับคู่นี้เชียร์งูใหญ่ละกันครับผมน่าจะจบที่ประมาณสัก สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับอยู่ต่ออินเตอร์มิลานราคาลูกครึ่งฮะเรียบร้อยนะครับสามคู่วันนี้เบาๆเบาๆครับผมคู่แรกอยู่รองนาซิยองนาวลูกครึ่งควบสองครับคู่ที่สองอยู่รองแมนยูราคาปอปอครับและคู่ที่สามอยู่ต่ออินเตอร์มิลานราคาหนึ่งลูกถ้วนนะฮะฝากไปด้วยละกันและอย่าลืมร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ในวันนี้ด้วยนะครับย้ำอีกทีว่าคู่ปลอบใจเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะส่วนใครยังไม่ได้สมัคร วี พี นะครับอยากจะสมัคร วี พี กับผมทักมาหาผมได้เลยที่ ไลน์ แอดบอมแปดแปดนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะสำหรับขาจรนะครับผมเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ